โอ้ย เอาจั่งใดดีเนาะบัดนี้เนาะ คือตัดสินใจยากแต่ว่ามันคือบ่คือกันวะ
เอา
เมื่อยเด้
เจ้าไปเป็นอีหยังเห็นจุ่มมุมมุมมั่มอยู่ผู้เดียว
โอ้ย อย่าให้เว้าให้ฟังเถาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องที่เว้าให้ผู้อื่นฟังบ่ได้
ข้อยเห็นเจ้านั่งอยู่ตั้งแต่เช้าๆ พู้นเด้ จนสิเที่ยงแล้วเนี่ย เจ้าบ่ทันได้ได้อีหยังอยู่ บ่ทันได้ไปไสอยู่
มันเว้าให้ผู้อื่นฟังบ่ได้ ผู้อื่นสิมาหนักใจนำ ผู้อื่นสิเมื่อยนำ
เอ้า
มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ข้อยเป็นผู้อื่นอยู่สิใด เว้าสู่ข้อยฟังดู เจ้าเป็นอีหยัง ผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้เจ้า หรือเจ้าเป็นอีหยัง เว้ามาดู
มันก็บ่มีอีหยังดอก
บ่มีอีหยังก็เว้ามาติล่ะ
โอ้ย จะเป็นอยากฮู้จักนำเนาะ
ก็อยากรู้ เอา ก็ถ้าฟังอยู่นี่แหม เว้ามา เจ้าเป็นอีหยัง เว้ามาดู มีปัญหาอีหยัง
เออ เอาซั่น เอา เจ้าฟัง
อีหยัง เว้ามา
เจ้าฮู้บ่
เออ
แต่เช้าฮอดค่ำแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ ข้อยใช้เวลาอยู่เคิ่งมื้อพู้นเด้ แต่ละมื้อ เพื่อสิหาดนตรีมาใส่ประกอบกับสตอรี่เจ้าของให้มันเข้ากันนี่
เว้าอยู่นี่ หาเพลงประกอบสตอรี่
เออ
โอ้ย มันสิจักอึดอีหยัง อยู่ในแคปคัทในหยัง ชีวิตเจ้ามันมีปัญหา มันยุ่งยากคักแท้บ่ มันจั่งบ่มีเพลงที่เข้ากับชีวิตเจ้าเลยติ
มันบ่คือกันก็นั่นแหล้ว มันบ่เข้ากันก็จั่งว่า ภาพคลาสสิกสิเอาดนตรีฟ้อนอยู่ซั่นบ่ หาเบิ่งอยู่นี่มันบ่เข้ากัน
จักสิหาจั่งใด ข้อยก็หายากคือกันล่ะ จักสิเข้ากับชีวิตเจ้า จักมันสิเป็นจั่งใดล่ะ จักสิไปแนวใดล่ะ หมอลำบ่
ไปจั่งซั่นแหละ จั่งบ่อยากให้เว้าให้ฟังหั่น เอา รับสาย
ผู้ใดโทรมา เอาของเจ้าเนาะ เจ้าก็รับตั๊ว
บ่รับให้ได้ รับได้ เด็กน้อย เด็กน้อย
น้อยทางไหน
รับรถ ว่าให้หยังวะนี่ ฮะ
ถ่ายรูปซื่อๆ นี่ล่ะ ถ่ายรูปเบิ่งเจ้าของดู เจ้าเห็นบ่ งามบ่ งามอยู่เด้ ข้อยว่าท่านี่เนาะ
พอเบิ่งอยู่ได้ล่ะ ใส่แอปหยังน่ะ
บ่ได้ใส่แอป
บ่
เออ เจ้าก็เบิ่งนะ นอกจากอันอยู่ในวัยเดียวกันนี่ ข้อยว่าข้อยนี่ล่ะเป็นตาเบิ่งกว่าหมู่หั่น
ผู้ใดแน่
ซุมหมู่พวกข้อยหั้นนะ
โอ้ พรรคพวกเพื่อนฝูง
แม่น
โอ้ย กะต่างคนกะต่างอายุหลายแล้วเนาะ มันก็แก่เฒ่าไปธรรมดานั่นล่ะ ก็ต้องดูแลเจ้าของ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ก็ข้อยนี่ล่ะไคกว่าหมู่ เป็นตาเบิ่งกว่าหมู่ ข้อยหมายความว่าแบบนี้
ว่าน่ะ โอ้ย จะมาคุยตายมันเนาะ
<laughs> อีหลีเด้อล่ะ นอกจากสังกะสีล่ะ ก็ยังมีข้อยนี่ล่ะ ที่เป็นตาแอ้ม
เอา ยังมีเจ้าเป็นตาแอ้ม
เออ
เว้ย
เบิ่งติล่ะ เป็นตาฮักบ่ล่ะ นี่น่ะ เอ้ย เป็นตาฮักอยู่เด้อล่ะเนาะ
ว่าไปเนาะ
อีหลีหั่นตั๊ว หรือจะว่าบ่งามบ่
เอ้า แม่เฮ็ดหยังอยู่
เอ้า ชาญ แม่กำลังตัดคลิปอยู่ ว่าจั่งใด
อัน ไปถามแหน่
ถามหยัง
นายอ้นน่ะแหม นายอ้นน่ะ แม่ฮู้จักอยู่บ่ ที่มาฝึกงานใหม่น่ะแหม
นายอ้นที่ว่าหน้าตาดีๆ มาฝึกงานอยู่กับพ่อใหญ่แม่นบ่
แม่น โอ้ ที่มาใหม่น่ะ
ฮู้ ฮู้ เป็นจั่งใด เป็นหยัง
เอ้า ตอนแรกๆ ผมเคยเห็นลาวเอิ้นแม่ว่า ประภา ประภา ว่าจั่งซี้เด้
โอ้ เออ
บัดนี้ก็เห็นมื้อวานนี่ได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้นแม่ พี่ พี่พา พี่พา ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้โห มีจั่งซี้ตั๊ว แม่เว้าคำเดียวเท่านั้นล่ะ เอิ้นแม่พี่เลย
เว้าหยัง ไปเว้าหยังนำเพิ่น จากเอิ้นป้าอยู่ดีๆ มาเอิ้นพี่น่ะ
เออ แม่เว้าคำเดียวเท่านั้น เว้าว่า ถ้าผู้ใดเอิ้นป้านะ สิจับมันเฮ็ดลุงให้มันเบิดเลย
จับเฮ็ดลุงเบิดเลย
อยากเอิ้นดีหลาย บ้านเฒ่าก็มาเอิ้นเฮาป้าบัดนี้แหม โอ้ย บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลย